Shazam สอง ประกาศท้าชนกับ Avatar สอง I am Legend ทู คราวนี้จะไม่เลเจนด์แค่คนเดียว แฟนๆ มอบบท Nightwing ให้ดีแลน โอไบรอัน Major Movie Alert แฟนๆ มีเฮ เมื่อ Shazam สอง ประกาศฉายเร็วขึ้นกว่าเดิม ถึง หก เดือน เตรียมชนวันฉายเดียวกันกับ Avatar สอง ครับผู้กำกับ Shazam สอง หรือเดวิด เอฟ. แซนด์เบิร์กก็ไม่รอช้า ประกาศสักดา ผ่านทวิตเตอร์ไว้ว่า งานนี้เจมส์ คาเมรอนผู้น่าสงสาร จะต้องอยู่ไม่สุขแน่ๆ แต่งานล้อตัวเองไม่หยุดแค่ตรงนั้นครับ แซนเบิร์กยังทวิตต่อได้ว่า เป็นเรื่องตลกแท้ๆ ที่ Shazam ภาคแรกเป็นหนังคริสต์มาสที่ฉายในเดือนเมษาหน้าร้อน พอ Shazam สอง จะเป็นหนังซัมเมอร์ก็ดันได้ฉายช่วงคริสต์มาสสมกับเป็นวิถี Shazam จริงๆเลยสำหรับวันฉายของอเมริกา คือวันที่ สิบหก ธันวาคมปีนี้ คุณจะ Day One เรื่องไหนดี Team Shazam หรือ Team Avatar ครับ คุณยังจำ I am Legend ได้อยู่ไหมครับ หนังหลังโลกแตกที่เข้าฉายเมื่อปี สองพันเจ็ด คราวนี้วิล สมิธจะกลับมาอีกครั้ง แต่ไม่ได้มาคนเดียวแต่อย่างใด เพราะจะได้นักแสดงดาวรุ่งอีกคนมาประกบด้วย ซึ่งคนคนนั้นก็คือไมเคิล บี จอร์แดนจาก Black Panther และ Creed นั่นเองครับ พระเอกของหนังดังเรื่องนี้ ออกมาหยอดแฟนๆให้ตื่นเต้นเล่นๆ แม้ว่าจะยังพูดถึงรายละเอียดไปมากกว่านี้ไม่ได้ แต่ว่าคอนเซปต์ของหนังจะเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆแน่นอน ทั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณไมเคิล บี จอร์แดนที่เป็นคนต้นคิดไอเดียด้วย นี่จะเป็นครั้งแรกที่นักแสดงทั้งสองคนได้มาเจอกันครับ ดูจากอายุของทั้งคู่แล้ว ก็ไม่แน่ว่าไมเคิลในวัย สามสิบห้า จะมาเล่นเป็นลูกชายของวิลในวัย ห้าสิบสาม หรือเปล่านะครับ แล้วหนังจะอธิบายถึงการกลับมาของวิล สมิธในภาคนี้อย่างไร ใครมีไอเดียก็มาแปะหน่อยนะครับ เป็นเรื่องธรรมดาที่แฟนๆ จะอยากเห็นนักแสดงที่ตัวเองรัก แสดงบทที่พวกเขาชอบนะครับ และนอกจากความสำเร็จของ The Batman ที่เพิ่งเข้าฉายได้ไม่นาน ก็ทำให้แฟนๆ อยากจะได้ดิแลน โอไบรอัน จาก The Maze Runner สลัดภาพชาวทุ่ง มาแสดงเป็น Nightwing คู่กับแบทแมนของโรเบิร์ต แพตตินสันซะเลย แต่แฟน cast ในครั้งนี้ไม่ได้มีข่าวลือจากค่ายหนังแต่อย่างใดนะครับ เพียงแค่ดีแลนออกมาขอบคุณแฟนๆ ถึงแรงสนับสนุนในครั้งนี้เท่านั้น เขาบอกว่าเขายังไม่ได้ยินข่าวอะไรจากทางค่าย แต่เขาก็ตื่นเต้น ถึงขนาดกับต้องถามผู้จัดการส่วนตัวว่า นี่เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ส่วนเรื่องในอนาคตจะเป็นอย่างไรก็ยังไม่มีใครทราบนะครับ เพราะโปรเจกต์ The Batman ก็ยังไม่มีความคืบหน้า ว่าเราจะได้เห็นโรเบิร์ตในภาคต่อๆไปอีกไหม แต่ดูจากความรักของแฟนคลับ และรายได้ของแบทแมนก็ดูจะมีความเป็นไปได้ ที่เราจะได้เห็นจักรวาลนี้ไปไกลกว่าเดิมครับ The Batman ฉายแล้ววันนี้ที่ Major Cineplex ในระบบปกติ และระบบพิเศษ IMAX โฟร์ ดี เอ็กซ์ แล้วกลับมาพบกับข่าวสารวงการภาพยนตร์ทั้งในและต่างประเทศ ได้ใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม สวัสดีครับ